เอ๊ะไอ้เหี้ยอย่างกับโปรอ่ะเฮ้ยดูดิ เฮ้ย โคตรตึง ดูดูดิ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่อง เอ็ม พี อาร์ Channel นั่นเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมผมจะพาทุกคน ไปทำบัค Free Fire ก็คือแบบ จะยิงเข้าหัวนะครับผม ไม่ใช่ดิ ลูกอ่าลูกกระสุนปืนไม่จำกัดนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับปุ่มก่อน อ่าโอเค อืม โอเค เราจะไปดูเลยนะลูกกระสุนไม่จำกัดดูนะดูนะ น้องๆดูนี่ เชดไอ้เหี้ยอย่างกับโปรอ่ะเฮ้ยดูดิ เฮ้ย โคตรตึง ดูดูดู เชโด เอาอะ เป็นไงเป็นไง
ให้ท่านผู้ชมเนี่ยซื้อปืนมาปืนไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้ แล้วก็อ่ากดเข้าไปปุ๊บปิดเลยครับผมปิดเลยปิดเน็ตอ่าปิดเน็ตปิดเน็ตเดินมาตรงนี้ครับผมเดินมาตรงนี้แล้วก็กดเปิดนะครับผมแล้วก็กดเปิดเน็ตนะ อ่ากดเปิดเน็ตประมาณนี้แล้วก็เดินมาตรงนี้ เน็ตผมมันช้า โอเค ก็รอสักครู่นะครับผม ก็รอสักครู่นะ ผมก็จะรอให้เน็ตมันมานะครับผม อ่า นี่ครับผมเป็นไง โคตรเฟี้ยว